อุ้ยผู้ชาย take care ดีมาก
โอ้ย อิจฉาอ่ะ
พร้อม
โอ้ยใกล้ไปใกล้ไป
หนูไม่ได้พูดเลยลูกหนูไม่ต้องใกล้
โอ้โห
หนูอยากกินไหม
ลูก หนูอย่าเพิ่งหิวลูก
หนูอยากกินไหม
หิว
หิวแล้ว
ลูก
เหรอคะ
เหรอลูกโอ้ย
หิวหิว
เออ
ไปนะ3 2 1มาอ่ะพี่วินขาวันนี้แบบเปิดตัวเป็นทางการเนาะ
ครับ ครับ
opening แบบใหญ่มากคนล้น่ห้าง
ใช
เป็นการร่วม
เลย
ครับผม
มือกันเนาะ
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าคอลเลกชันพิเศษครับ
อืม
ค่ะ
ระหว่าง SOURI กับ BUTTERBEAR ครับผมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเรา
ค่ะ
plan มานานมาก
อืม
อืม
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเราเคย collab กันแล้วระหว่าง BUTTERBEAR กับ SOURI นะครับแล้วก็พอมีโอกาสเกิดไอเดียอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่น้องเนยไปเกาะตู้ร้านพี่ใช่ไหมเกาะอย่างนี้เลยใ
อ๋อ
เฮ้ย
ช่แล้วเราก็เห็นภาพแล้วรู้สึกอุ๊ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยน่าจะหาอะไรที่แบบทำด้วยกันเลย
เออ เออ
ก็ซึ่งแบบลงจังหวะพอดีช่วง mooncake ตอนนี้พอดี
ค่ะ จริงๆแล้วคิวยุ่งทั้งคู่เลยนะคะการที่ต้องมาเจอกันเนี่ย
โอ้ใช่ก็คืออย่างวันที่เรานัดถ่ายตัววิดีโอด้วยกันเนาะก็ยังพยายามหาคิวด้วยกันเนี่ยคือหาวันที่
เออ
match กันเนี่ยยากมากเลยครับจนได้วันมาก็ต้องขอบคุณน้องเนยที่สละเวลามาด้วย
อืม เอออ่ะน้องเนยเจอพี่วินตัวจริงเป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ครับ เป็นไงบ้างฮะ
เออ อาการมันเป็นยังไงคะลูก
เอ้ย
เออ
เออ
นี่อ่ะพี่วินแปล
เขินมากครับ
เออ
พี่วินเขา ดูหล่อมาก
เออเฮ้ยมีประโยคนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่คิดมาเอง
มีเหรอ
เออ
มีไหมคะ
น้องบอกว่าถูก
มีนะมีนะ
เหมือนไหมถูกไหมถูกไหมลูกเอ
เออ
เออ
อ
เออ
โอ้มันได้จังหวะขายของพอดี
เออ <laughs>
ผมก็รับพอดีด้วยครับ
เฮ้ยมาเลยเหรอมาเลยเหรอ
ใช่ผมงงเหมือนกันมาได้ยังไงเอ๊ะ
อ่ะไหนบอกถึง
เออมาได้ไงเนี่ย
น้องเนยกล่องนี้พิเศษไหมครับ
เออ
เออ เอ
อ๋
อ๋อ
อ
อเค้กเอาไปไหว้เจ้าได้
ไว้พระจันทร์
ค่ะ
ใช่ใช่ป่ะ
เออ
เป็นขนมไหว้พระจันทร์
ไหว้พระจันทร์
แล้วไงต่อคะน้องเนย อ่ะแล้วไงต่อคะลูก
ขนมไหว้พระจันทร์
ปึ๊บ
กิน
เออ
นี
อร่อยไหม่คะอร่อยไหมคะหนูเห็นหนูลองกินแล้ว
อร่อย
อ่
อร่อย
เออ
า
มากอร่อยมากเขาบอกอร่อยมาก
น้องพูดยาวมากพี่วินแปลสั้นจัง
เออ
สรุป feel
อ๋อสรุป
เออ
สรุป feel สรุปใช่
เออ
พี่วินหล่อเหมือนวันที่เราไปเกาะรอไหมคะเกาะเคาน์เตอร์รอไหมคะเออ
โอ้
โอ้ย
อะไรคะพี่วินอะแปล
อะไร ลอยเลยลอย
ลอยเลย
ลอยเลยเหรอ
หล่อลอย
<laughs> แล้วจริงๆก็คือน้องเนยเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์เนี้ยที่ทำร่วมกันก็คือมันเป็นทำแบบเป็นระยะยาวหรือไงพี่วิน
ครับ จริงๆโปรเจกต์นี้ตั้งใจที่จะทำสำหรับตัว mooncake โดยเฉพาะซึ่งเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ครับขนมไหว้พระจันทร์ซึ่งเราทำเป็นในรูปแบบใหม่ด้วยที่ไม่ใช่เหมือน
อ่า ค่ะ
mooncake ปกติของผมเนี่ยจะเป็น financier นะครับก็จะเป็นขนมที่มี2ไส้เป็น
อ่า
durian egg yolk นะครับแล้วก็มีเป็น
อ๋อ
lemon crumble นะครับส่วนขนมของน้องเนยเนี่ยก็จะเป็นวานิลาคัสตาร์ดคุกกี้ครับผมซึ่งเราก็พยายามเขาเรียกว่า
ค่ะ
adapt ให้มันทันสมัยมากขึ้นตามคอนเซ็ปต์ของร้านเราทั้งสองคนใช่ครับ
เออ ได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะเนยขารสชาติลูก
อร่อยมาก
นี่
อิ่มเลย
กินไปเยอะไหมอะคะลูกกินไปเยอะไหม หมดกล่องเลยเหรอ
หนึ่งกล่อง
หมดกล่องเลย
หมดกล่องเลยเหรอ
คนเดียวเลย
โอ้สุดยอด สุดยอดไปเลย
เออวันที่ถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะพี่วินค่ะวันที่ไปถ่ายทำกันเห็นแบบทุกคนก็ชอบกันมาก
คือวันที่ถ่ายทำเนี่ยต้องบอกว่าออฟฟิศผมเนี่ยลางานหมดเลยไปที่กองผมบัญชีไม่ทำงานแล้วทำจงทำจ่ายไม่จ่ายเลยวันนั้น
เออ ออฟฟิศคือโล่งเลยวันนั้น
ปิดเลยปิดออฟฟิศเลยเพื่อไปเจอน้องเนยกัน
เออ
ก็คือทั้งกองถ่ายเสร็จปุ๊บทุกคนวิ่งหาน้องเนยถ่ายรูปน้องเนยหมดเลย
แล้วเราอะ
เรากลับบ้านคนเดียวเลย
ไม่มีใครสนใจพี่วินเลย
ไม่มีเลย
เออ
อ๋อมีน้องเนยสนใจน้องเนยถ่ายรูปกันใช่ไหม
เออ แล้วน้องเนยมีรูปกับพี่วินไหมคะ
มีเยอะเลยมีเยอะ
กี่รูปคะ
สี่
10 ลูก
สิ
เออ เออ อ่ะพี่วินฝาก
อ่ะให้น้องไปพักหน่อย
เดี๋ยวให้น้องไปพักก่อน
ใช
ให้น้อง
นะครับ
่
อ่ะฝากแบรนด์เรา
เหนื่อยโอเคครับยังไงก็ ฝาก mooncake เซตนี้ด้วยนะครับของ SOURI collab กับ Butterbear นะครับผมมาด้านในนะครับนอกจากจะมีขนมเนี่ยยังมี merchandise ด้วยนะครับจะมีทั้งน้องเนยแล้วก็ของ
ค่ะ
SOURI ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม box set นี้ด้วยหาซื้อได้เลยนะครับ
นี่พูดดีมากค่ะน้องเนย
ดีมาก
เก่งมาก
อ่ะ ให้กำลังใจพี่วินหน่อยเดี๋ยวพี่วินต้องทำงานต่อให้กำลังใจยังไงให้กำลังใจยังไง เออ
นี่
เออ
เออ
แล้วก็ให้พี่วินทำตาม
โอเค เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็
ให้พี่วินทำตามให้พี่วินทำตาม
หัวใจ
เออ
รักนะเป็นกำลังใจเสมอ
นี่
ถูกป่ะ
บ๊ายบายค่
บ๊ายบายพี่วิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเนย
นะครับ
ไปเป็นเด็กดีไปนอนค่ะลูก
พี่วินพาน้องออกมาฝั่งนี้ก่อน
น้องเนยต้องไปนอนแล้ว บ๊ายบายค่ะเก่งมาก สวัสดีค่ะพอแล้วลูกพอแล้วลูก
Welcome to Star Society.